การเอง
คุณผู้ชมคะ
ที่ต้องไขว่คว้า
วันนี้ดิ ดิฉันสิริวารีนะคะ
เราก็จะเลือกมานะครับก็เชิญสมัครเข้ามาหลาย
พาทุกท่านมา งาน
เอส
Intelligent SME นะคะ
เอ็ม อี ที่ประสบความสำเร็จ เราจะถ่ายทอดออกมาเป็น best practice หรือตัวตัวอย่าง
แล้ว บริษัทของเรา เอเอส World รวมทั้งดิฉัน
มองให้เห็นว่าผู้ประกอบการแต่ละรายร้อยกว่ารายนั้นที่เราจะคัดเลือกเหลือสุดท้ายนั้นร้อยกว่ารายแต่ละรายนั้นประสบความสำเร็จอย่างไรบ้าง
ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่โครงการนี้ด้วยค่ะ
เราก็จะเรียกว่า ให้เป็นตัว เข้าใจนะว่าให้ทุกคนไม่ว่า เอส เอ็ม อี หรือน้องใหม่ที่อยากจะเข้ามาเริ่มในธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้น ได้เห็นว่ารุ่นพี่ๆที่ประสบความสำเร็จนั้นเขาผ่านอะไรมาบ้าง เขามีมุมมองในการ ในการดูธุรกิจการบริหารธุรกิจนั้นมีทริคอะไรบ้าง มีปัจจัยของความสำเร็จอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นโครงการที่เราก็จะมีการเผยแพร่นะครับเข้าไป มันไม่ถึงกับ e-learning ทีเดียวนะครับแต่จะเป็นเรื่องของการสร้างแรงจูงใจการสร้างความเข้าใจในระดับหนึ่ง ให้กับผู้ที่คิดจะเข้ามาในธุรกิจหรือผู้ที่ดำเนินธุรกิจจะพลิกธุรกิจของตัวเองให้เข้มแข็งได้อย่างไรบ้างก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราดำเนินการในโครงการนี้ ร่วมกับโครงการหลายๆโครงการ ที่เราเรียกว่า เช่น เอส เอ็ม อี ปกติแต่ต้องการโดดไป เอส เอ็ม อี ที่เป็นเป้าหมาย อย่างเช่น S curve เป็นต้นนะคิดว่าน้องเมื่อกี้ที่ดูนี่ก็คืออาจจะเป็น เอส เอ็ม อี ที่อยู่ใน S curve ของของของเรานะเปลี่ยนแปลงจาก normal เอส เอ็ม อี เป็น เอส เอ็ม อี ที่อยู่ใน S curve
ทั้ง โอท็อปและเอสเอ็มอี
เช่นเครื่องมือทางการแพทย์เป็นต้น
สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
ครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ไปช่วยเหลือดูแลอย่างไร
ถ้าเรามีความฝัน และมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ
เป็นผู้ประสานงานในการเข้าไปคุยกับ ผู้ประกอบการรายใหญ่อย่างไรเข้าไปคุยกับ เครือข่ายอย่างไรหรือแม้กระทั่ง สร้างโอกาสในการพิชิตกับยักษ์ใหญ่อย่างไร นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความพยายามส่วนหนึ่งของกระทรวงอุตสาหกรรมที่จะเข้าไปนะครับก็เลย คิดว่า เป็นโครงการที่เราอยากจะให้ เอส เอ็ม อี ได้มีโอกาสได้มองเห็นนะครับว่า โอกาสของกระทรวงที่เปิดให้หรือแม้กระทั่งหน่วยงานต่างๆที่ดูแล เอส เอ็ม อี นั้นองค์คาพยพพร้อมนะครับที่จะเข้าไปดูแลเราก็พยายามสรรสร้างหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผมต้องเรียนอันหนึ่งมีโครงการหนึ่งที่เราทำหลายๆด้านนะครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทำเยอะมาก เยอะจริงๆนะแต่ว่าพวกเราอาจจะมันก็เหมือน อะไรนะอ๋อรู้ว่ามีแต่ก็ไม่ได้สนใจจนกว่าจะรู้ว่าต้องการอะไร แต่มั่นใจครับว่าเดินเข้าไปได้เลยที่ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือที่กระทรวงอุตสาหกรรมหรือที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดทุกจังหวัด
นะคะ พวกเพื่อนๆเอส เอ็ม อีและโอท็อป
ก็ท่านก็สามารถ
นะคะ เดินไปที่
สอบถาม ข่าวได้นะครับก็จะมีศูนย์
ศูนย์ราชการแล้วก็หยิบพวกเขามาเป็นเครื่องมือ
ให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วทุกศูนย์เลยนะครับ
ในการทำงานของเราค่ะ
ล่าสุดผมก็จะว่าทางท่านรองอนงก็จะเป็นแม่งานในเรื่องของ ศูนย์ออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับที่เราเรียกว่า ที ไอ ดี ซี ใช่ไหมฮะ ก็คือ Thailand Industrial Design Center ก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าการเปลี่ยนไอเดียไปสู่ ความเป็นจริงของชีวิต บางทีนักออกแบบเสื้อผ้านะออกแบบมาสวยงามแล้วพอจะเริ่มผลิตมาสักอย่างหนึ่งคำถามกี่ร้อยแปดพันเก้าตามมาเยอะนะฮะหนึ่งจะหาเสื้อจะหาผ้าได้อย่างไรจะหาวัตถุดิบนั้นได้อย่างไรจะหา ผ้าผืนที่มีลายอย่างนี้ได้ขนาดไหนได้ที่ไหน และมีคุณสมบัติอย่างนี้ได้อย่างไรไม่ง่ายที่คิด นั้นไม่แปลกใจนะประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของไอเดีย
เปลี่ยนความคิด
จะสูญเปล่าและหายไป
เปลี่ยนไอเดีย ให้เป็นการกระทำค่ะ
จากความไม่ความไม่รู้ในเรื่องของเครือข่ายเรื่องของระบบ นะครับดังนั้น ที ไอ ดี ซี ของกระทรวงอุตสาหกรรมและกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จะเข้าไปดูว่าจากไอเดียนั้นสู่ความเป็นจริงในทางธุรกิจนั้นมันมีกระบวนการอีกเยอะเลยนะครับแม้กระทั่งน้องๆที่เป็นผู้ประกอบการใหม่เดินเข้ามาอาจจะไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับ business model นะครับความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่มีคุณสามารถผลิต product ได้ ความสำเร็จของธุร